สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะคะ การเลือกตั้งผู้ว่ากทมที่จะมาถึงในวันอาทิตย์นี้นะคะ อาหารการกินสุดสัปดาห์นี้ของเราจึงเกี่ยวข้องกับชาวกทมสักหน่อยนะคะ ว่าในเรื่องของอาหารที่นิยมกันมากๆเลยนั่นก็คืออาหารริมทางนั่นเอง
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าจะให้ไล่เมนูกันวันนี้คงเวลาไม่พอนะคะคุณเกณฑ์
ก็ไม่ใช่นิยมเฉพาะชาวกรุงเทพมหานครแล้วก็คนไทยเท่านั้นนะครับชาวต่างชาติบรรดานักท่องเที่ยวที่ได้เข้ามาท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานครก็บอกเป็นเสียงเดียวกันครับต้องยกนิ้วให้เลย
ใช่ค่ะ
ในความอร่อยและก็ความหลากหลายของอาหารข้างทางในกรุงเทพมหานครนะครับจนมีการจัดอันดับให้กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่มีอาหารข้างทางดีที่สุดในโลกเลยครับ
ค่ะก็เป็นการจัดอันดับนะคะจากเว็บไซต์ในต่างประเทศนั่นก็คือ Virtual Tourist ค่ะ เว็บไซต์ที่มีสมาชิกลงทะเบียนกว่า หนึ่งล้านสองแสนคนจาก สองร้อยยี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ จัดอันดับให้กรุงเทพครองอันดับหนึ่งนะคะ ซึ่งยกตัวอย่างเมนูอาหารชื่อดังที่นักท่องเที่ยวเขาบอกว่าชอบกันจริงๆนั่นก็คือผัดไทยไก่ย่างส้มตำข้าวเหนียวมะม่วงรวมถึงแกงเขียวหวานไก่ด้วยนะคะ
ส่วนอันดับที่สองรองลงมาก็คือสิงคโปร์ครับมีจุดเด่นก็คืออาหารพื้นเมืองที่หลากหลายทั้งมาลายูจีนแล้วก็อินเดียครับและยังเป็นศูนย์รวมของร้านอาหารที่ขึ้นชื่อเรื่องความสะอาดถูกหลักอนามัยด้วยอันดับสามก็ตามมาด้วยปีนังของมาเลเซียอันดับสี่เมืองมาราเกสของโมร็อกโกและอันดับที่ห้าเมืองปาเลโมประเทศอิตาลีครับ
ค่ะส่วนอันดับหกนะคะก็คือเมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามค่ะ อันดับเจ็ดได้แก่เมืองอิสตันบูลนะคะประเทศตุรกี อันดับแปดเม็กซิโกซิตี้ อันดับเก้าอันดับอันดับเก้านะคะอยู่ที่ประเทศเบลเยียมค่ะ และอันดับสิบนะคะอยู่ที่ประเทศเบลิสค่ะ
นอกจากนี้นะครับฝรั่งที่เขาเรียกกันติดปากถึงอาหารริมทางในกรุงเทพว่าเป็นสตรีทฟู้ดเนี่ยนะครับเพราะว่ามันกลายเป็นจานโปรดของคนส่วนใหญ่ด้วยเนื่องจากความรวดเร็วสะอาดแล้วก็ง่ายอร่อยด้วยนะครับราคาสบายกระเป๋าอีกต่างหากโดยสื่อต่างชาติอย่าง บี บี ซี ก็เคยทำรายงานเกี่ยวกับอาหารริมทางที่ดีที่สุดในกรุงเทพหรือว่าที่มีชื่อว่า The Best of Bangkok Street Food เนี่ยนะครับขณะที่ ซี เอ็น เอ็น ก็กล่าวถึงอาหารริมทางในเมืองหลวงของไทยไว้ในเนื้อหาด้านการท่องเที่ยวเช่นเดียวกันครับ
ค่ะซึ่งตามข้อมูลบอกว่าการที่ไทยเรานะคะได้ตำแหน่งนี้มาครองเนี่ยก็คือเรื่องของความหลากหลายของอาหารแล้วก็ความอร่อย แต่ว่าในเรื่องของความสะอาดเนี่ยอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ใช่ครับก็ต้องดูเป็นที่ๆไปนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาเตือนอยู่เสมอขณะเดียวกันคงต้องฝากความหวังไว้นะครับกับผู้ว่ากทมคนใหม่ให้ออกมาตรการเข้มงวดกันด้วย
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดจะหวังพึ่งท่านผู้ว่าอย่างเดียวอันนี้ก็คงไม่ได้ อันนี้ต้องพึ่งพาตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับการเลือกรับประทานอาหารนะคะให้ถูกสุขลักษณะอยู่เสมอวันนี้นะคะเรามีเทคนิคนะคะมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย
ครับ
อันนี้นะคะนำมาจากบทความนะคะลดความเสี่ยงเมื่อต้องฝากท้องไว้กับอาหารริมทางค่ะ
ครับ
เผยแพร่ทาง Daily News นะคะระบุว่าเทคนิคนะคะในการเลือกทานอาหารริมทางให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพน้อยที่สุด ว่าเริ่มจากการทำความสะอาดและสุขลักษณะนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านเล็กๆตั้งแต่ รถเข็นหาบเร่แผงลอยค่ะ ไปจนถึงการใช้รถยนต์ดัดแปลงเป็นครัวนะคะ ซึ่งง่ายมากที่จะสังเกตเรื่องของความสะอาดนะคะ
ก่อนซื้อเนี่ยควรจะสังเกตครับว่ามีสุขลักษณะโดยภาพรวมแล้วดีหรือไม่นะครับตั้งแต่การจัดวางวัตถุดิบอุปกรณ์แยกการจัดเก็บวัตถุดิบทั้งอาหารดิบอาหารสุกไว้หรือเปล่าเนี่ยนะครับรวมถึงวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้มีความสะอาดยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเกิดคุณไปเจอร้านส้มตำที่คนขายเนี่ยรู้สึกจะไม่ค่อยสบายไอคอกแคกคอกแคกตลอดเลยเนี่ยนะครับรวมถึงใช้ทัพพีตักชิมดูแล้วก็นำทัพพีนั้นไปตักส้มตำใส่ถุงอย่างสบายใจแบบนี้คงจะไม่ค่อยปลอดภัยแล้วนะครับรวมทั้งให้สังเกตสุขลักษณะของพ่อค้าแม่ค้ารวมทั้งสีสันหน้าตาของอาหารด้วยว่ามีสีที่ฉูดฉาดจนเกินไปจนเราสงสัยว่าเอ๊ะเขาใช้สีผสมอาหารจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ ในที่นี้นะคะขอรวมไปถึงผลไม้รถเข็นด้วยนะคะ โดยมีคำแนะนำจากสสสและกรมอนามัยค่ะ
ครับ
ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรเลือกทานผลไม้สดมากกว่าผลไม้ดองหรือแช่อิ่มนะคะ เพราะจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องของสารปนเปื้อนที่เป็นพวกสารเคมีนะคะ รวมทั้งรอดพ้นจากสารกันบูดด้วยนะคะ และที่สำคัญการทานผลไม้สดจะทำให้ได้รับวิตามินซีแล้วก็พวกแร่ธาตุมากกว่านะคะ แต่หากต้องการที่จะทานผลไม้ดองจริงๆ ก็ต้องจำเป็นเลยค่ะในการสังเกตเรื่องของความสะอาดนะคะ
ครับ
ดูตั้งแต่ผู้ขายเนี่ยแต่งตัวอย่างไรมีผ้ากันเปื้อนหรือไม่สุขภาพเป็นอย่างไร มือเนี่ยมีแผลหรือไม่อันนี้ก็ต้องดูเหมือนกันนะคะ
และสังเกตรวมไปถึงว่าเวลาที่เขาหยิบจับผลไม้ขึ้นมาใส่ถุงให้เราเนี่ยนะครับเขาใส่ถุงมือด้วยหรือเปล่าแล้วก็เขาใช้ผ้าเช็ดมืออย่างเดียวผืนเดียวสำหรับการเช็ดทั้งรถเข็นเลยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องสังเกตดูเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงในส่วนของการจัดวางและความสดของผลไม้ด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ หลายคนบอกเรื่องเยอะจังเลยกว่าจะได้กิน แต่ว่านะคะร่างกายของเราเนี่ยมีต้นทุนสูงเพราะฉะนั้นไม่คุ้มเลยนะคะที่จะไปเลือกทานอาหารที่ไม่สะอาดนะคะ
ครับ อืมก็ดูดูกันหน่อยนะครับฝากกันเอาไว้นะครับ